สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านอมชาแนลนะเจ้า วันนี้ป้าจะมาทำแกงบวบใส่เห็ดนะเจ้า ก็มีบวบเหลี่ยมงามๆ นะเจ้า สดๆ เลยนะเจ้า เก็บสดๆ เลยนะเจ้า บ้านป้านอมฮ้องว่ามะนอยเจ้า จะแก๋งใส่เห็ดสองอย่างนะเจ้า ก็มีเห็ดขอนแล้วก็เห็ดฟางเนาะ แล้วใส่ลูกโดดตวยเนาะ พริกขี้หนู แล้วก็มีจะไคร้ตวยเจ้า เดี๋ยวป้าจะทุบใส่นะเจ้า มีใบผักละ ใบชะพลูเนาะ ผักคูนกเจ้า ทีนี้เฮามาดูพริกแก๋งกั๋นก่อนเจ้า ก็มีพริกสดเนาะ หอมแดง กระเทียม แล้วก็น้ำปลาร้าเจ้า เดี๋ยวมาโขลกพริกเครื่องแก๋งกั๋นก่อนนะเจ้า โขลกพอแหลกก็ได้แล้วเนาะเจ้า พักไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเฮามาปอกมะนอยกั๋นก่อนนะเจ้า เอาเหลี่ยมมันออกนะ ใส่ถุงมือบ่ถนัดนะเจ้า เดี๋ยวจะใดเฮาต้องเอาไปล้างอยู่ดีอะเนาะเจ้า หั่นต๋ามชอบเลยนะเจ้า ก็ได้ประมาณนี้นะเจ้า ทุบจะไคร้ก่อนนะเจ้า ตั้งหม้อต้มน้ำเดือดนะเจ้า เอาจะไคร้ทุบลงไปเนาะ ตามด้วยพริกเลยเจ้า ตามด้วยน้ำล้างครกเจ้า น้ำปลาร้าเจ้า ปรุงรสเลยนะเจ้า ผงปรุงรส ชูรสนิดหน่อย แล้วก็เอาบวบลงไปเลยนะเจ้า ใส่ไปหมดเลย แล้วก็เอาเห็ดใส่ตวยลงไปเลยนะเจ้า ชิมก่อนนะเจ้า ป้าขอเติมน้ำปลาหน้อยนะเจ้า ชิมอีกที อร่อยเจ้า ลำลำนะเจ้า กับข้าวบ้านๆ แต่ลำขนาดเนาะ นี่ใส่ลูกโดดไปเลยเจ้า ขั้นตอนสุดท้ายเจ้า เห็ดสุก บวบสุกแล้วเนาะ เอาผักละใบหูนกลงไปเลยเจ้า กลิ่นหอมขนาดเลยเจ้า สุกแล้วปิดไฟแล้วนะเจ้า ไปตักใส่ถ้วยกั๋นเลยเนาะ ตักใส่ถ้วยก็ได้ประมาณนี้เลยเจ้า แกงบวบใส่เห็ด มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้าเพื่อนๆ ก็ขอขอบคุณนะเจ้าตี้เข้ามาชม ฝากกดไลก์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อป้านอมทำคลิปใหม่ๆ ต่อไปนะเจ้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้า สวัสดีเจ้า